สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์อยากจะคุยถึงเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่าง ลูกที่โตแล้วกับพ่อแม่ของเขานะคะ ไม่ใช่เรื่องของเด็กกับพ่อแม่นะ แต่เป็นลูกที่โตแล้วกับพ่อแม่ คืออาจารย์พบว่ามี ผู้ใหญ่หลายคนที่มีความทุกข์เวลาที่ อยู่กับพ่อแม่ของตัวเอง ส่วนใหญ่ที่พบก็จะเป็นลูกสาวกับแม่นะคะ อันนี้ไม่รู้เป็นเขาเรียกว่าเป็น คอมบิเนชัน ที่อาจจะทำให้มันมีปัญหานะ มันเป็นลักษณะของการที่แม่เนี่ยนะ control ชีวิตของลูกนะคะ แม่ก็จะ เป็นแม่ที่รักลูกนะคะ แล้วก็ทำหลายๆอย่างเพื่อลูก แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ เรียกร้องจากลูก และพยายามควบคุมลูกในเรื่องต่างๆนะคะ ต้องการให้ลูกทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้ยิ่ง พอแม่อายุมากขึ้นน่ะ ลูกก็มีความรู้สึกว่าลูกต้องเข้าไปดูแล แต่การไปดูแลเนี่ยก็จะตามมาด้วยการที่เรียกร้องให้ลูกทำบางสิ่งบางอย่างที่มันมากเกินไป แล้วพอลูกทำให้ไม่ได้เนี่ยก็จะอารมณ์เสีย แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกผิดในตัวของลูกนะคะ เอ่อ พ่อแม่อาจจะไม่ได้พูดตรงๆ อันเรียกว่าแม่ก็แล้วกัน เพราะส่วนใหญ่เป็นเคสแม่ แม่อาจจะไม่ได้บอกตรงๆ แต่แม่ทำทางอ้อมที่ทำให้ลูกรู้สึกผิด อาจารย์ก็จะไม่อธิบายมากว่าทำยังไงนะ ไม่งั้นมันจะยาวเกิน แต่อาจารย์พบว่าลูกที่ มีแม่แบบนี้อ่ะ มักจะลงเอยด้วยมีอาการซึมเศร้านะคะ อาจารย์ก็ต้องรักษา คุณผู้หญิงหลายคนนะคะ อายุ สามสิบสี่สิบ แล้วที่ มีอาการซึมเศร้าเพราะรู้สึกว่า เข้าใกล้แม่แล้วมีความทุกข์ แต่ถ้าไม่ไปใกล้ก็จะรู้สึกผิดที่ไม่ได้ไปดูแล รู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกที่ไม่ดี อาจารย์อยากจะแนะนำอย่างนี้ค่ะว่า อันที่หนึ่งไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนที่โอเคนะ อันนี้คนที่เป็นพ่อแม่อย่ามาต่อว่าอาจารย์นะ <laughs> มีบางคนพออาจารย์บอกว่าพ่อแม่บางคนก็ เอ่อทำไม่ค่อยถูกเหมือนกันก็จะ ต่อว่าว่า ทำไมไม่บอกให้ลูกพิจารณาตัวเองอะไรเงี้ย อาจารย์จะบอกว่ามันมีคือคนเราทุกคนมีบุคลิกภาพเฉพาะตัว แล้วพ่อแม่ก็เป็นบุคคลนะ พ่อแม่ก็จะมีบุคลิกภาพเฉพาะตัว พ่อแม่บางคนมีบุคลิกภาพแบบชนิดที่ ควบคุมสั่งการ แล้วก็ บางทีก็จะมีความเข้าใจผิดมองดูว่าลูกเนี่ยเป็นอะไรบางอย่างที่จะต้อง อยู่ใน อยู่ในกำมือของฉัน และจะต้องทำตามฉันน่ะ อะไรทำนองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนที่โอเค คำว่าโอเคหมายถึงว่าลูกจะอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าบางทีเคมีมันไม่เข้ากัน นี่อันที่หนึ่ง อันที่สอง เคสส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือเคสที่เป็นลูกที่ดี อยากจะเป็นลูกที่ดี อยากจะ take care พ่อแม่ อยากจะดูแล เพราะรู้ว่าพ่อแม่ก็ดูแลเรามาเยอะนะ แล้วก็บางทีเคสแบบนี้ ก็จะเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ดูแล พ่อแม่วงเล็บส่วนใหญ่เป็นแม่อย่างที่บอกนะ แต่อาจารย์ก็จะชินกับพูดคำว่าพ่อแม่นะคะ เคสแบบนี้จะเป็นเคสที่ เอ่อ เขาเรียกว่า รู้สึกผิดได้ง่าย เพราะว่าตัวเองอยากเป็นลูกที่ดี อาจารย์ก็จะบอกคุณว่าคุณก็เป็นลูกที่ดีมากแล้วนะ คุณไม่ต้องรู้สึกผิดบ่อย รู้สึกผิดพอประมาณ <laughs> การที่เรามีความรู้สึกผิดบ่อยเนี่ยมันจะทำให้ เรารู้สึกหดหู่ใจ เรารู้สึกโทษตัวเอง รู้สึกตัวเองไม่ดีพอ ซึ่งมันไม่ดีกับ ชีวิตของคุณนะคะ นี่เป็นข้อที่สอง คือคุณอย่ารู้สึกผิดเยอะเกินไป รู้สึกผิดได้นิดๆนะ เพราะว่าคุณน่ะ ซึ่งเป็นลูกที่รู้สึกผิดเนี่ยนะ คือเป็นลูกที่พยายามทำมากแล้ว แต่บางครั้งเนี่ย พ่อแม่ก็เรียกร้องมากจนกระทั่งเราอาจจะทำได้ไม่ ไม่มากเท่าที่เขาต้องการนะ เราก็รู้สึกว่า ทำไม่ดีพอนะคะ เพราะฉะนั้น อย่ารู้สึกผิดมากเกินไป อันที่สามอาจารย์แนะนำว่าคุณต้องมีระยะห่างกับพ่อแม่ที่เป็นแบบนี้ พ่อแม่ที่เป็นแบบนี้ก็คล้ายๆกับเป็น toxic parents parents แปลว่าพ่อแม่ใช่ไหม toxic ก็แปลว่าเป็นพิษ พ่อแม่หลายคนอาจารย์ยอมรับเป็นพิษ แต่ในที่นี้อาจารย์ไม่ได้หมายว่าคุณจะต้องเกลียดพ่อแม่หรือว่าไม่ไปดูแล แต่อาจารย์หมายถึงว่าคุณต้องมีระยะห่างสักนิดนึง เพราะว่าปัญหาที่เจอบ่อยๆก็คือลูกที่รู้สึกผิดแล้วก็สุขภาพจิตเสีย เพราะพ่อแม่เนี่ยนะ เขาเข้ามาใกล้ชิดพ่อแม่เกินความจำเป็น เช่นเขาไปเยี่ยมพ่อแม่ทุกวัน <laughs> เขาพาไปกินข้าวทุกวัน เอ่อ เขา สมมุติพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดเขาจะต้องไปหาทุกสัปดาห์อะไรทำนองเนี่ย คือคนเรามันต้องเซฟตัวเองไว้บ้างนะ เพราะว่าไม่งั้นเราสุขภาพจิตเสีย พอเราเข้าไปแล้วเราไม่มีความสุขนะ แล้วเราก็ทนอยู่ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะโกรธเขาแต่เราก็โกรธไม่ได้ เราอยากจะห่างเขาแต่เราก็ห่างไม่ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เราก็โทษตัวเองอีก วนไปวนมาอย่างนี้ไม่สิ้นสุด ในที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ คือคุณน่ะสุขภาพจิตเสีย คุณก็จะเป็น ซึมเศร้าได้ง่ายเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคุณส่วนใหญ่ที่มาหาอาจารย์ก็คือมีลูกแล้วนะ มีครอบครัวแล้ว คุณก็จะทำให้คู่ของคุณน่ะมีความทุกข์ด้วย แล้วคุณจะทำให้ลูกของคุณมีความทุกข์ เพราะคุณน่ะ เอ่อ เหมือนกับหมดพลัง เวลาคุณไปหาพ่อแม่ของคุณ แล้วคุณก็จะหมดพลัง เพราะว่าการอยู่ใกล้ เอ่อ พ่อแม่แบบเนี้ยมัน เหมือนกับว่าพ่อแม่มีรังสี negative นะ ส่งมาให้เรานะ เราก็จะรับอันนั้นมาเต็มๆเลย ถ้าเราเข้าใกล้เขามากเกินไป เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำให้มีระยะห่างนิดนึงนะคะ ถ้าเคยไปเยี่ยมทุกวันก็ไปวันเว้นวัน เคยไปเยี่ยมทุกสัปดาห์ก็สองสัปดาห์ไปที นานๆไปก็เดือนละครั้ง บางคนอาจจะอธิบางคนอาจจะเป็นห่วงพ่อแม่ว่าจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะหกล้มอะไรอย่างนี้ ถ้าพ่อแม่เป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วก็พ่อแม่อยู่คนเดียวคุณก็ติด ซี ซี ที วี นะคะ เพื่อจะดูว่า เรียบร้อยไหม โทรศัพท์ไปหาวิดีโอคอลไปก็ได้นะคะ แล้วก็แสดงความห่วงใยโดยการสั่งอาหารไปให้ เดี๋ยวนี้มีแกร็บเกริบอะไรทุกอย่างนะ ไลน์แมน เนี่ยเขาจะช่วยเรามากเลยที่เราจะได้ไม่ต้องไปเองนะคะ การที่คุณไม่ได้ไปเองเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณทอดทิ้งพ่อแม่ แต่เป็นการที่คุณรักษาสุขภาพจิตของคุณ รักษาตัวเองให้มีพลังพอที่จะ ไปดูแลเขาได้ในยามที่จำเป็นมากๆ เช่นยามที่เขาไม่สบาย เพราะไม่งั้นน่ะ คุณไปทุกวันทุกวัน หรือว่าเข้าไปใกล้มากเกินไป คุณก็จะหมดพลัง ในที่สุดคุณจะ burn out อยู่ในลักษณะของ burn out แล้วก็ไม่มีแรงที่จะทำอะไร แล้วพอถึงเวลาที่คุณจะต้องเข้าไปดูแลเขาจริงๆ เพราะมันมีเรื่องสำคัญเขาไม่สบายหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะไม่สามารถทำได้ เออ แล้วคุณก็จะรู้สึกผิดอีกนะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์เตือนคนที่รู้สึกว่าอยู่ใกล้พ่อแม่แล้วไม่มีความสุขนะคะ อันที่หนึ่งต้องเข้าใจว่าบางทีเคมีไม่เข้ากัน แล้วบางทีพ่อแม่ก็มีบุคลิกอย่างนั้นก็ปล่อยวาง อันที่สองก็คืออย่ารู้สึกผิดมากเกินไป อันที่สามคือ เอ่อมีระยะห่างบ้าง แล้วก็อันที่สี่ก็คือหาเทคนิคอื่นๆที่จะแสดงความห่วงใย มันมีวิธีมากมายนะคะ ก็ขอให้คุณ <laughs> อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อาจารย์แนะนำให้คุณอ่านหนังสือ จิตบำบัดและการให้คำปรึกษาครอบครัว เพื่อจะได้เข้าใจกลไกของครอบครัวและรู้ว่าทำไมครอบครัวเราเป็นอย่างนี้ แล้วแนะนำให้อ่านหนังสือสร้างชีวิตใหม่ คุณจะได้เข้าใจตัวเองนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ